ข้าวสารแรง ซี พี ยู หวาน ต้อง I have ซี พี ยู คลิปนี้จัดทำโดย คาซึฮะตูดหมีโปรดักชั่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง hookhuuk Gaming นะครับ ก่อนอื่นขอพูดถึงสปอนเซอร์ก่อนนะครับ ใครสนใจอยากจะเติมเงินสามารถเติมที่ร้านเมฆลาช็อปได้นะครับ โดยถ้าคุณ capture ว่าคุณ Subscribe ที่ช่อง hookhuuk Gaming คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มเติมอีก ห้าสิบ บาทสำหรับการเติมแพ็คเพชรแพ็คใหญ่ หนึ่ง แพ็ค แล้วก็ หนึ่ง ครั้งเท่านั้นนะครับ โปรโมชั่นนี้อาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ตอนนั้นๆนะครับ วันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับ rotation แล้วก็ทีมของ Shenhe ที่ผมไม่ทำการ test ใน Day วันนะครับ ข้อมูลพวกนี้มันยังไม่ final นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีตาราง damage มาให้ดูด้วยว่าทั้ง rotation ของแต่ละทีมเนี่ยมันเป็น damage อะไรยังไงนะครับ ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ซึ่งจะอยู่ในคลิปข้อควรรู้ Shenhe นะครับ เนื่องด้วยผมกับทีมงานทำไม่ทันนะครับ หมายความว่าไอ้พวกนี้มันจะต้องไปเข้า craft เช็ค damage ของแต่ละตัว มีรวม damage server รวมมันรวมหลายอย่างตัวเลขมันเยอะนะครับ ฉะนั้นก็ขอโทษด้วยละกันเอาเป็นว่ารอก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เสพแค่เฉพาะตี้สามตี้ที่ขึ้นตอนต้นไปก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ก็จะขึ้นเป็นรูปภาพหน้าหลังของทีมมาแหละ แล้วก็จะมี rotation บอกนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเปิดของ Shenhe ให้ดูด้วยว่าผมใส่อะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็มันมีปัญหาอะไรยังไงก็แล้วกันนะครับ ทีนี้การดราม่าไว้ก่อนเรื่องนึงนะครับ ผมไม่รู้นะว่าไอตี้ที่ผมนำมาใช้เนี่ยมันมีใครทำไปแล้วบ้างหรือยังนะครับ เอาเป็นว่าผมไม่เอาเครดิตอะไรเลยนะ ถือว่าตี้นี้ผมไม่ได้คิดเองเลยสักตี้เดียวก็แล้วกันเลยนะครับกันดราม่าเนาะเอาแบบว่าเอามาให้เพื่อนๆดูก็แล้วกันครับว่ามันใช้ได้หรือใช้ไม่ได้ เพราะว่าจะมาพูดว่าตี้นี้ผมคิดหรือว่าตี้นี้ผมไปเอาใครมาด้วยความที่ผมไม่ได้เสพไงฉะนั้นผมก็ไม่รู้ว่าไอ้ตี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันมีใครบัญญัติไปหรือยัง ฉะนั้นถือว่าตี้ทั้งหมดพวกนี้ผมไม่รับเครดิตอะไรเลยนะครับถือว่าผมแค่ซ้อมเช็คของผมมาเฉยๆนะครับอาจจะเป็นตี้ของใครก็ได้ ผมไม่ใช่เจ้าของตี้นะครับตามนี้นะกันดราม่านะครับ มาครับมาดูที่ stat ของ Shenhe ผมกันก่อนนะครับก็ผมมี Attack อยู่ที่ สามพัน สามร้อยห้าสิบห้า นะครับ talent ผมอัพ E กับ Q ไว้ที่ หก นะครับผม คือผมยังเตรียมของนันนิโนไม่ทัน quest ผมก็ยังไม่ทำ ผมยังต้องไปฟาร์มขยะบอสจากโลกคนอื่นเลยนะครับ เข้าใจผมด้วยเนาะ C ผมเป็น ซี ศูนย์ นะครับผมเพราะอย่างที่ปกคลิปบอกเลยว่า ซี ศูนย์ นั่นเองนะครับ อาวุธเป็น Skyward Spine นะครับ แล้วก็ Artifacts เป็น Gladiators กับ Shimenawa โดยทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็น เอ ที เค เปอร์เซ็นต์ทั้งหมดทุกช่องเลยนะครับผม แล้วก็จะมีขนนกกับดอกไม้ที่มันเป็น เอ ที เค เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้สิ่งที่คุณจำเป็นต้องหาสำหรับ Shenhe ในการมาเล่นตี้แบบนี้ก็คือ พยายามหา เอ ที เค ที่มีออฟรองเป็น อี อาร์ คุณไม่ต้องสนใจ Crit Rate Crit Damage นะครับ ผมแค่อัพพวกนี้เตรียมรอไว้ว่าถ้าจะหวัง damage จาก Shenhe โดยที่มี Crit Rate กับ Crit Damage ด้วยเนี่ยมันคุ้มไหมซึ่งลองแล้วไม่คุ้มโคตรพ่อโคตรแม่ไม่คุ้มนะครับ เอามาแค่ใช้ sup ก็พอ ฉะนั้นคุณไม่ต้องสนใจ Crit Rate Crit Damage เลยครับ สิ่งที่คุณต้องสนใจมีอยู่แค่ สาม อย่างครับ Attack Percent Attack Flat แล้วก็ Energy Recharge ครับผม โดยให้โฟกัสที่ Energy Recharge ก่อน Attack Flat นั่นเองนะครับ เผื่อว่าจะได้ใช้ ulti นั่นเองนะครับ โอเค หัวถ้วยนาฬิกา เอ ที เค เปอร์เซ็นต์นะครับขนนกกับดอกไม้ก็โฟกัสที่ เอ ที เค เปอร์เซ็นต์กับ Recharge อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน Artifact ที่ผมใช้ก็จะเป็น สอง Gladiator กับ สอง Shimenawa นั่นเองนะครับ ผมเลเวลแค่ เจ็ดสิบ นะ ถ้าคุณเลเวลสูงกว่านี้ก็ได้มากกว่านี้นะครับ แล้วก็หอก Skyward Spine นะครับผม เดี๋ยวต่อไปผมจะขึ้นรูปให้ดูครับ นี่ รูปนี้ก็ทำโดยทีมงาน Theory Craft ของผมเองนะครับ จริงๆก็คือเพื่อนๆผมนั่นแหละเนาะ มันเป็นรูปที่ให้คุณเห็นว่า โอเค ถ้าคุณใส่หอกอะไร คุณจะมี เอ ที เค ที่เท่าไหร่ แล้วคุณจะแจกตัว damage เพิ่มให้กับเพื่อนได้เท่าไหร่ โดย damage ที่แจกจากสกิล E มันนับเป็น damage ที่เหมือนกับ เอ ที เค flat นั่นแหละครับ แต่ว่ามันไม่คูณ talent นะ ปกติ เอ ที เค flat เนี่ยมันจะคูณ talent ถูกไหม แต่อันเนี้ยมันไม่คูณนะครับ ฉะนั้นก็หมายความว่ามันจะเอาไปคูณที่โบนัสช่องกลาง เอาไปคูณที่ Critical ได้ คูณที่ความชำนาญธาตุได้ พวก melt อะนะ แต่ว่ามันจะไม่คูณกับตัว talent นั่นเองนะครับ อ่ะ อันนี้ stat รวมนะครับผม คุณก็จะเห็นว่ามี crit rate ถึง สามสิบเก้า บวกกับตี้สองน้ำแข็งเสมออยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็น ห้าสิบสี่ เนาะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะเห็นว่า Shenhe มันก็ไม่ได้มี damage อะไรเลยนะครับ แล้วก็ค่ารีพลังงานไม่พอด้วยนะครับ บอกไว้เลย อ่ะ เอาทีมบอสก่อนละกันนะครับ กดอะไรบ้างก็ดูเอาตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้เลยนะครับ ทีนี้ไอทีมบอสเนี่ยดิโอนาเราจะบิวเป็นตัว damage นะครับ มันพอฮิวขึ้นโดยหลักๆเนี่ยจะเอาจากตัวแฟลตที่ได้จาก talent เป็นหลักนะครับ Artifact ก็ใส่เป็นสาย damage ได้เลยเต็มที่นะครับผม ส่วนคาซึฮะผมเป็น อี เอ็ม ล้วนนะครับในคลิป แล้วก็อายากะก็ยังเป็นสีน้ำแข็งอยู่โดยที่ crit rate ก็ไม่ได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ตัว Shenhe ก็ stat คุณเห็นไปเรียบร้อยนะครับ ที่นี้เหมาะกับการซัดใส่บอสที่มันติด frozen ไม่ได้เนาะ มันก็แรงมากแหละ เพราะว่าไอตัว Primo Bisharp เนี่ยมันก็มีเลือดโหโหเกือบล้านนะมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเจ็ดแสนสามมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ผมไม่ชัวร์เนาะ แต่ว่ามันก็ phase เดียวแล้วก็ตายไปเลยอย่างที่เห็นนะฮะ ต่อไปก็อันนี้จะเป็นตี้ Frozen นะครับสำหรับตี้ Frozen เนี่ยโมนาเราจะถือเป็น Prototype Amber นะครับอันนี้ทางทีมงานกับผมได้เช็คกันมาก่อนเรียบร้อยก่อนที่ตัวจะออกเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าให้โคโคมิถือ Thrilling Tales of Dragon Slayer แล้วส่ง buff ให้เพื่อนแล้วก็เป็น heal ด้วยเนี่ย damage มันเบากว่าการที่คุณจะใส่โมนาที่ถือ Prototype Amber เพื่อ heal แทนนะครับในกรณีแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่ามอนมันติด Frozen ใช่ไหมเราก็ไม่ค่อยได้โดน damage อยู่แล้วครับถ้าเราโดน damage จาก Corrosion การที่กด ulti โมนาแล้วถือ Amber มันก็ heal ทั้งตี้ครับแล้วก็คุณจะเห็นว่า phase ที่มันฆ่า monster เนี่ยมันก็ phase เดียวแล้วมอนมันก็ตายไปเลยนั่นแหละครับจากการกดนะครับโดยของก็ไม่ได้หวือหวาอะไรเนาะอายากะก็ของเหมือนเดิมคาซึฮะของเหมือนเดิมนะครับโมนาก็ของยำมั่วนะครับ เพราะว่าเอาแค่มันมี อี อาร์ ให้กดนั่นแหละแค่นั้นแหละครับมันมันไม่มีอะไรคือผมแค่เตรียมของมาเฉยคุณจะเห็นว่า damage โมนามก็ไม่ได้แรงอะเนาะจริงๆแล้วมันก็มาจากอายากะแค่เพียงคนเดียวนั่นแหละนะครับผมแต่ rotation เนี่ยคุณห้ามเอาคาซึฮะทุ่มโจมตีเด็ดขาดนะครับก็คือทำตามในคลิปเลยนั่นแหละเนาะแล้วก็ผมมีขึ้นไว้ให้ดูอยู่แล้วเพราะว่าถ้าคาซึฮะคุณทำการทุ่มโจมตีเนี่ยมอนมันจะหลุดน้ำแข็งครับแล้วก็ตาม rotation ที่ผมนำมาใช้เนี่ยนะก็คืออันนี้ผมคิด rotation มานะแต่ว่าไม่รู้ว่ามีใครคิดก่อนหรือเปล่านะฉะนั้นผมไม่เอาเครดิตแล้วกันเนาะอย่างที่บอก ไอ rotation เนี้ย skill E ของโมนามันหมดไปแล้วครับถ้าคาซึฮะคุณกดทุ่มโจมตีลงมาใน phase นั้นเนี่ยมอนจะน้ำแข็งแตกแล้วครับแล้วมันก็จะโดน ulti อายากะซัดกระเด็นไปได้นะครับฉะนั้นก็อย่าทุ่มโจมตีกด E ธรรมดาแบบผมสำคัญต้องกดนะครับเพราะว่ามันหมดระยะเวลาของการ debuff ลดความต้านทานธาตุน้ำแข็งของ monster ออกไปแล้วนั่นเองฉะนั้นก็เลยจำเป็นต้องสลับมาที่คาซึฮะเพื่อกด E ซ้ำนั่นเองครับและต่อไปที่สุดท้ายที่ Reverse Melt นะครับพอลองเล่นดูดีๆแล้วมันก็ดูไม่มีปัญหาเรื่องเกจอะไรนะฮะ ก็มันใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาเรื่องเกจแต่ว่าไม่แนะนำให้เล่นกับตัวการ V Reverse Melt เลยครับ โอ้โห ยับไม่ยับผมลองใน stream จริงๆครับไม่โคตรเหนื่อยเลยฮะ แต่แรงขึ้นเยอะมากจริง มันจะแรงขึ้นประมาณ ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลยแหละ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตี้ Reverse Melt สำหรับโรซาเลียมจะแรงขึ้นประมาณ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์โดยใช้ Artifacts เป็น Lava Walker นะครับโรซาเลียผมไปใส่เป็น Lava Walker เนาะเจนเธอเหมือนเดิมนะครับเบนเนเซียงหลิงก็เน้นแค่ให้มันกด ulti ได้เนาะเซียงหลิงมันก็แรงของมันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็ดูโอเคครับแต่พอนำไปใช้งานจริงเนี่ยคุณต้องปรับเรื่องค่า Recharge ให้มันสูงขึ้นนะครับเชิญเธอเนี่ยไม่ได้ซีเรียสหรอกครับไอที่ซีเรียสนะคือโรซาเลียครับอันเนี้ยซีเรียสว่าพลังงานต้องพอใช้อันนี้ผมใส่ออกจากปาบวก อี อาร์ ไปอีกประมาณ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะพอเล่นทั้ง rotation จริงๆยังขาดขาดนะครับคุณอย่าไปดูในคลิปนะในคลิปอ่ะมันมันไม่ได้มานั่งสนใจเรื่องการสลับตัวมา gen พลังงานธาตุอะไรแบบนี้แต่ว่าจากที่ผมลองอ่ะน่าจะต้องมีประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบถึงสองร้อยอะครับไม่งั้นไม่น่าพอใช้อาจจะพิจารณาใส่ emblem ได้เลยครับก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเรื่องของตี้ที่ผมแนะนำนะตอนนี้นะมันเป็น Day one ฉะนั้นก็ยังไม่ final ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับส่วนข้อควรรู้แล้วก็พวกตาราง damage เปรียบเทียบต่อตี้ตี้ไหนทำ damage รวมทั้ง rotation ได้เท่าไหร่เนี่ยรบกวนรอก่อนเดี๋ยวรีบทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ที่ประกาศใน stream นะครับแล้วก็มีเรื่องจะประกาศเพิ่มเติมอีกอย่างหนึ่งคือ ซี หก ผมเช็คผิดนะครับน้อมรับความผิดไว้แต่เพียงผู้เดียวเลยนะครับก็ต้องขอโทษด้วยเนาะคือผมก็ลืมไปไงว่าชาร์จตีมันไม่กิน stack ผมก็เลยกดชาร์จตีเช็คเว้ยสรุปคือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดว่าคุณกด ulti ของอายากะไปครับมันจะ burn stack ทิ้งเกลี้ยงเลยนะครับฉะนั้นคุณจะไม่สามารถชาร์จตีและใช้ผลของ ซี หก ได้ก็เอาเป็นว่าคุณต้องรอ ulti ของอายากะเสร็จก่อน แล้วคุณค่อยเอา Shenhe มากด E เพื่อแจก buff ให้กับอายากะมาสแปมชาร์จตีรัวๆหลังจากนั้นนั่นเองนะครับ อย่าลืมเก็บ stack ไว้ด้วยหนึ่ง stack นะครับ ถ้าไม่มี stack หลงเหลืออยู่แล้วเนี่ย มันจะไม่สามารถเพิ่ม damage ให้กับเพื่อนได้นะครับ ต่อให้มี ซี หก ก็ตามนะฮะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ทุกคนจะรีบทำให้เร็วที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย